ขีปนาวุธ Standard Missile หก หรือ เอส เอ็ม หก เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านอากาศขั้นสูงของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาพัฒนาโดยบริษัท raytheon เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและการโจมตีเป้าหมายหลายรูปแบบในระยะไกล เอส เอ็ม หก ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังและยืดหยุ่นที่สุดในคลังแสงสหรัฐและถูกใช้งานบนเรือรบชั้นนาลิเบอร์และเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโรเกอร์ พื้นหลังและพัฒนาการ โครงการ เอส เอ็ม หก เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน เพื่อแทนที่ขีปนาวุธรุ่นเก่า เช่น เอส เอ็ม สอง โดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้รวมถึงระบบเรดาร์ Active Seeker ที่ยืมมาจากขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม และระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังยิ่งขึ้นหลังจากการทดสอบหลายครั้ง เอส เอ็ม หก ได้รับการประกาศใช้งานอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม และยังคงได้รับการปรับปรุงความสามารถอย่างต่อเนื่อง คุณสมบัติหลักและขีดความสามารถ เอส เอ็ม หก มีความเร็วสูงสุดกว่า มก สาม และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะทางกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ด้วยความสามารถแบบมัลติภารกิจขีปนาวุธนี้สามารถใช้สกัดกั้นเครื่องบินรบขีปนาวุธร่อนและแม้กระทั่งขีปนาวุธทิ้งตัวระยะกลางนอกจากนี้ เอส เอ็ม หก ยังมีความสามารถโจมตีเป้าหมายผิวน้ำในระยะไกลช่วยเพิ่มศักยภาพในการรุกมากกว่าการป้องกันเพียงอย่างเดียว บทบาทในยุทธวิธีทางทหาร เอส เอ็ม หก เป็นส่วนสำคัญในระบบป้องกันภัยทางอากาศ Aegis Combat System ของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งทำงานร่วมกับเรดาร์สไทหนึ่งหรือสไทหกเพื่อระบุและติดตามเป้าหมายหลายรายการพร้อมกันความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทำให้ เอส เอ็ม หก สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นเครื่องบินสเตลและอาวุธความเร็วเหนือเสียง การใช้งานและความสำเร็จ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เอส เอ็ม หก ได้ผ่านการทดสอบ และปฏิบัติการจริงหลายครั้งที่พิสูจน์ความสามารถเช่นการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจำลอง และการทำลายเรือรบเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินขีดจำกัดเดิม ขีปนาวุธนี้ยังถูกมองว่าเป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินและกองกำลังผิวน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก การพัฒนาในอนาคต raytheon และกองทัพเรือสหรัฐยังคงพัฒนา เอส เอ็ม หก รุ่นปรับปรุงเช่น เอส เอ็ม หก Block เอ บี ซึ่งคาดว่าจะมีความเร็วและพลังทำลายสูงกว่าเดิมพร้อมความสามารถในการรับมือกับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น การปรับปรุงเหล่านี้จะทำให้ เอส เอ็ม หก ยังคงเป็นอาวุธที่คู่แข่งต้องระมัดระวัง บทสรุป Standard Missile หก เป็นตัวอย่างของนวัตกรรมด้านอาวุธปล่อยนำวิถีที่รวมเอาความเร็วความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งานเข้าไว้ด้วยกันขีปนาวุธนี้ไม่เพียงช่วยปกป้องกองทัพเรือสหรัฐจากภัยคุกคามทางอากาศแต่ยังเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเชิงรุกอีกด้วยความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของ เอส เอ็ม หก แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของมันในยุทธศาสตร์ทางทหารสมัยใหม่ และความเป็นผู้นำของสหรัฐ ในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ